คุณแค้นผมมากกันเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้แค้นอะไร แต่ฉันอยากให้เรื่องของเราจบแบบนี้ ฉันไม่มีคนใหม่ แล้วฉันก็ไม่อยากให้คุณมีเหมือนกัน
คุณนี่แย่กว่าที่ผมคิดอีกนะ แต่มันก็ไม่มีผลอะไรหรอก ถึงคุณจะมีคนใหม่หรือไม่มี ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแม้แต่นิดเดียว
ก่อนจะจบ ฉันอยากรู้อีกเรื่อง ผู้หญิงอย่างน้าใจไม่ใช่สไตล์ที่คุณชอบเลย ที่คุณคบกับน้าใจ เพราะน้าใจเขาเชื่องกว่าฉันใช่ไหม
พอได้แล้วคริส
ใจ
กลับมาเถอะ
ใจอย่าเพิ่งไป ท่านประธานยังอยู่ ใจต้องแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะ ใจอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ เราต้องทำสิ่งที่ควรทำ
อย่าใช้อารมณ์เหรอ คุณไม่เห็นว่าเธอจะร้องไห้อยู่แล้วอะ สิ่งที่ควรทำคุณทำเองอะ ผมอยากให้คุณเลิกกับเขา ผมไม่อยากให้คุณกลับไปหาเขา
ฉันก็อยู่นี่แล้วไง
จุ๊บแจง ผมไม่อยากให้คุณคบกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ ไม่ใช่ผมก็ได้ แต่เป็นคนที่เป็นห่วงคุณ กลัวว่าคุณจะเปียกฝน คนที่สนใจว่าคุณอยากทำอะไรอยากได้อะไร คนที่คอยปลอบคุณแล้วก็อยู่ข้างๆคุณเวลาที่คุณร้องไห้ แจง
เต้าหู้ มีคนแบบนั้นด้วยเหรอ ฉันเคยเสียใจมาตั้งมากมายเพราะเชื่อว่าจะมีคนคนนั้น แล้วเขาอยู่ไหนอะ ฉันจะเจอเขาได้จากที่ไหน ฉันจะบอกอะไรให้ คนที่นายพูดไม่มีจริงหรอก
มันมีคนแบบนั้นอยู่นะจุ๊บแจง แต่ว่าไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น เขามันก็แค่ผู้ชายห่วยๆคนหนึ่ง ผมไม่อยากเสียคุณให้กับคนที่ไม่แคร์ความรู้สึกคุณนะ